ก็จะเป็น x 2 v 1 x 2 v 1 อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนรอบเลย แถวแรกเรา x 1 v 1 ใช่ไหม แถวนี้ x 2 v 1 นะคะ ก็มาครบอีกรอบนึงแล้วนะคะ คราวนี้มันจะเริ่มเห็นลายชัดขึ้นนะ ตอนนี้ก็คือมาครบรอบมันก็จะมาถึงตรงที่เราทำตำหนิไว้เหมือนเดิมนี้ แทงที่ เส้นหลังเหมือนเดิมนะคะ จบที่เส้นหลังเหมือนเดิม หมายถึงไม่ได้จบหรอกเนาะ ขึ้นหลัก ของแถวต่อไป ที่เส้นหลังไปเรื่อยๆ คราวนี้มันจะเป็น 3x กัดไว้ก่อนเดี๋ยวลืมอีก นี่ 3x แล้วก็ 1v ตัว v น่ะ สังเกตว่าตัว v มันจะตรงกันกับ v เดิม แถวที่แล้วเนี่ย v มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม หลักที่2ของแถวที่แล้วอ่ะ มันจะเป็น v ตัวต่อไป ก็ลง2เส้น เสร็จแล้วก็เส้นเดียว เกี่ยวไป3ครั้ง 1 2 3 x มันจะเพิ่มขึ้นมาแถวละ 1x ค่ะ ตรงตัว v นี่แหละ เนี่ย 2 เส้นเป็น v 3x 1v 3x 1v ไปเรื่อยๆค่ะ จนรอบเลย ก็จะได้แบบนี้ 3x 1v ตัว v กับตัว x มันจะเริ่มแยกกันชัดเจนนะคะ นี่เห็นไหม ตรงนี้ตัว v ตรงนี้ตัว x มันจะ มีลายเส้นหน้าที่เราเหลือไว้นะคะ จะเป็นลายนิดเดียวคือแอบมีลายว่างั้นเถอะ หลานสั่งว่าไม่ให้มีลาย แต่ป้าอยากมี <laughs> ป้าแอบมีลายนิดนึง เกี่ยวเส้นหลังไป 3x แล้วก็2เส้น เป็น V ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ จริงๆนะมันเป็นงานง่ายนะ คือการถักน่ะ ลายอะไรอย่างเงี้ย มันจะง่าย แต่ว่า ระยะเวลาถักเนี่ย ยาวนาน กว่าจะเสร็จชิ้นหนึ่งเนี่ยนะคะ ยาวนานแล้วก็ เมื่อยอ่ะ เมื่อยล้า แล้วก็เป็นงาน เป็น หลักเล็กๆเล็กๆเป็นงานเล็กๆนะคะ จิ้มไปแล้วเหมือนกับทำงานอยู่กับที่ไม่ไปไหนสักทีอย่างนี้นะ มัน น่าเบื่อป้าก็เลยโอ้ บ่เอาแล้วเด้อบ่ถักแล้วบ่ถักแล้วถักหมวกน่ะแป๊บเดียวนะคะชั่วโมงนึงเนี่ยเสร็จได้เป็นใบคือพอเราเริ่มถักอะไรลงไปปั๊บเนี่ยเราก็อยากจะเห็นผลงานเร็วๆจะเป็นเหมือนกันหมดทุกคนนะคะประเภท ถ้าประเภทคนที่ชอบถักเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหมดพอเริ่มต้นถักหัวแต่ขึ้นโซเท่านั้นละอยากเห็นมันแล้วแล้ว <laughs> ก็เลยเป็นหงุดหงิด <laughs> เป็นเหมือนกันหมดทุกคนนะไม่ได้เป็นแต่ป้าคนเดียว พอถักไปก็โอ้นั่นแล้วแท้น้อนั่นแล้วแท้น้ออยู่งี้แหละ เห็นว่าลายมันก็ง่ายๆนั่นแหละก็คือจิ้มเส้นหลังไปสามครั้ง แล้วก็มาจิ้มทั้งสองเส้น2ครั้ง เป็นการเพิ่ม หลักทุกแถวทุกแถวให้มันขยายออกวงเนี่ยมันก็จะค่อยๆขยายออกไปเรื่อยๆตอนนี้เท่ากับเหรียญ10แล้วนะ ตอนขึ้นต้นมันจะเท่ากับเหรียญสลึงตอนนี้เริ่มเท่ากับเหรียญ10บาทละ 3x 1v โอ้ยใจสิขาด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆใกล้รอบแล้วนะคะป้าก็ไปดึงยืดไหมมากองไว้ ยืดออกก่อนมันพอเราถักเสร็จมันจะได้ไม่ต้องยืด หลักสุดท้ายแล้วค่ะ ชิดกับตะขอเราพอดีนะคะตะขอเป็น จุดเริ่มต้นของหลักแรกเนาะ ตะขอเป็นหลักแรกอันนี้ก็คือหลักสุดท้ายจบ เสร็จไปอีกหนึ่งแถวแถวต่อไปทำเหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนเดิมเลยมันจะง่ายแล้วนะคราวนี้ง่ายหมูหมูเลย ย้ายอันนี้ออกไป แล้วก็เหมือนเดิมเราก็แทงเฉพาะเส้นหลัง 1 2 3 4แทงเฉพาะเส้นหลัง4ครั้งแล้วก็2เส้น2ครั้ง เหมือนเดิมก็คือ x มันจะเพิ่มขึ้นมาหลักนึงใช่ไหมเมื่อกี้3คราวนี้4มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะแล้ว ความบานความขยายเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆวงกลมของเราเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆก็ขึ้นต้นตอนนี้เราไม่ต้องทำตำหนิแล้วก็ได้นะแต่ถ้าใครกลัวหลงก็จะทำไว้ก็ได้ ไปเรื่อยๆค่ะ บอกแล้วว่ามันเป็นงานง่าย แต่ว่าต้องอาศัย เวลาความมานะอดทนค่ะ เฮ็ดหลายได้บุญหลาย ทนหลายได้บุญหลายเด้อ อดสาเฮ็ดเอา บอกเจ้าของเด้เนี่ย <laughs> บอกเจ้าของเด้เนี่ย บ่ได้บอกไผดอก 4แล้วนะคะ จริงๆอ่ะเราซื้อบาตรมาก็จะมีถลกบาตรเป็นชุดมาด้วยกันอยู่แล้วนะคะ เป็นผ้าเย็บอย่างดีเลย มีเชือกมีอะไร มีสายมีครบเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างดีเลย แต่ว่าป้าเพิ่นอยากได้ ป้าอยากได้แบบหุ้มไหมแบบถักแบบงามๆอะไรประมาณนี้แหละ ก็เลยเอาโอเค จัดให้ V1 นี้นะคะ ก็จะเป็นเริ่มเห็นแล้วใช่ไหม เริ่มเห็นลายแล้วใช่ไหมเนี่ย V จะตรงกันขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหม V จะตรงกันขึ้นไป ส่วน X เนี่ยจะเป็นลาย มีเส้นหน้าที่เราเหลือไว้เป็นลายนิดนึงนะคะ นิดเดียวแอบมีลายนิดเดียวเพิ่นว่าดอกเนาะ เราก็ ถักไปเรื่อยๆค่ะ คราวนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็แค่อย่าลืมดึงไหมให้ตึง ดึงให้มันหายยืดก่อน แล้วก็ถักให้แน่นเสมอกัน ค่อยๆไปทีละหลักทีละหลัก แล้วก็ ตอน X เนี่ย ตอน X เนี่ยเกี่ยวเส้นหลัง ตอน V เกี่ยวทั้งสองเส้น แค่นี้นะคะ เคล็ดลับมีแค่นี้เลย เสร็จแล้วก็เนี่ยถึง V แล้วก็ V สองเส้น เส้นหน้าด้วย เส้นหลังด้วย ก็ V ขึ้นไปแบบนี้นะคะ ตัว V ตรงที่ V จะเป็นลายนะ ตรงที่ จริงๆมันก็เป็นลายทั้งสองนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยว ถักไปเยอะๆก่อนถึงจะมองเห็นนะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไร เล็ก มันเล็กอยู่ มัน ยังถักไม่ไปถึงไหนนะคะ ก็ค่อยๆ X ไป 3 4x ตอนนี้ต้อง สมมุติว่าเจ้าของเป็นเต่า สมมุติว่าเจ้าของเป็นเต่า คือหุ่นเต่าอะล่ะ หุ่นเต่าบิน <laughs> รู้จักไหมหุ่นเต่าบิน <laughs> หุ่นของตู้กดน้ำ ถึง V แล้ว V ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ อดทน อดทนสู้ๆนะคะ พยายามทำเข้าไป ครบอีกรอบนึงแล้วนะคะ แถวต่อไปป้าจะไม่ขยับ เข็มกลัดแล้วนะ ป้าก็แค่ จะถักต่อไปเลยนะคะ เมื่อกี้ 4x ใช่ไหมคะ คราวนี้จะเป็น 5x นะ นี่หลักแรก หลักเริ่มต้นหลักแรกนะคะ มันโดน V ทับไปนิดนึง 1 2 3 4 เส้นหลัง4ครั้ง 5 เส้นหลัง5ครั้งได้5ครั้งแล้วแถวเมื่อกี้เส้นหลัง4ครั้งใช่ไหมแถวนี้ก็จะเป็นเส้นหลัง5ครั้งมันจะเพิ่มมาแถวละ1หลัก1หลักนะคะเสร็จแล้วเส้นหน้าเนี่ยมันก็จะตรงกันเนี่ย ที่แทง2เส้นคู่เนี่ยแทงลงไป มันก็จะตรงกันแล้วก็เป็น V 2ครั้ง V มันก็จะตรงกันนะคะเสร็จแล้วเราก็ถักเส้นหลังไปเหมือนเดิมค่ะก็แค่เพิ่ม x มาตัวหนึ่ง จากแทงเส้นหลัง4ครั้งเป็นแทงเส้นหลัง5ครั้งแล้วก็ v 1 x 5 v 1 x 5 v 1ไปเรื่อยๆค่ะจนรอบเลยค่ะ แล้วแถวต่อไปมันก็จะเป็น x 6 v 1แถวต่อไปก็ x 7 v 1อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะค่อยๆขยายออกตอนนี้ลายมันก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้นนะคะนี่ ก็จะเห็น v ชัดขึ้นแล้วนะ ตอนแรกๆมันยังเล็กอยู่ยังมองไม่เห็นนะคะตอนนี้ก็จะเริ่ม ชัดขึ้น ก็ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนได้ขนาดของความกว้าง ของฝาบาตรค่ะ8นิ้ว7นิ้ว8นิ้ว9นิ้วแล้วแต่เราเลยนะคะเนี่ยที่ป้าเลิก ถักบาตรเพราะว่ามีหลายขนาดแล้วป้างงไง มีคน แบบทักมาแล้วก็เอาขนาดนี้ขนาดนั้นขนาด <laughs> ป้าซื้อบาตรมามีแค่เบอร์8 ครึ่ง ใบเดียวไงถ้าทำเบอร์9เบอร์อะไรอย่างเงี้ย มันต้องเพิ่มขนาดเพิ่มหลักอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน สับสนงงงวย <laughs> ต้องให้ทิดเต้ยทำทิดเต้ยแก น่าจะมีครบทุกขนาด ถึง V แล้วนะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะป้าก็ได้มาอีก2แถวนะคะไปต่อค่ะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น <laughs> บ่แล้วง่ายๆดอกเด้อพี่น้อง <laughs> โดนเติบ ดูดิ ทีละหลักทีละหลักโอ้ย2เส้นอีกต่างหากต้องเกี่ยวให้ครบนะคะป้าก็ไปดึงยืดไหมเมื่อกี้นี้ก็มาดึงยืดไหมไว้กองกองไว้ตรงเนี่ย ข้างๆพอเวลาถักมันจะได้ง่ายเราดึงไว้เลย ยืดไหมออกเส้นก็จะเล็กลงไปอีกพอเล็กลงไปก็จะถักยากขึ้นไปอีก ตาก็บ่ค่อยดีต้องจ้องๆหน่อย เนี่ยถ้านั่งถักอยู่เป็นสักชั่วโมง2ชั่วโมงลุกขึ้นมาหน้ามืดเลยนะคะต้องค่อยๆลุก นี่ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความกว้างของฝาบาตรค่ะป้าก็ถักมาได้17แถวแล้วนะคะ17แถวคราวนี้ป้าจะหยุดลายก่อนนะจริงๆถ่ายถักไปแล้วนะเนี่ยลืมมาถ่ายบอก ก็เลยต้องมาถ่ายใหม่นะคะ ก็คราวนี้ป้าจะ หยุดเส้นเกี่ยวหลังเนี่ยนะคะให้เป็นเกี่ยวหน้าเพิ่มขึ้นนะไม่ใช่เกี่ยวหน้าสิให้เป็นลงเนี่ยลงด้านหน้าเนี่ยเพิ่มขึ้นปกติเราจะมี V อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราลงเส้นหลังเสร็จแล้วก็ลงเส้นหลังไปแล้วก็มา V ตรงนี้ใช่ไหมเอาใหม่นะคราวนี้ V อยู่ตรงนี้ใช่ไหม2หลักขยับมาหลักหนึ่งนะคะ ขยับมาทีละหลักทีละหลักลงเส้นหลังด้วยเลย1หลัก ลงเส้นหลังเลยออกมาจากตรงนี้นะคะเลยออกมาจาก V 1หลักก็จะเป็น x 1แล้วก็ x 2แล้วค่อย v นี้นะคะ v มันก็อยู่ของมันเหมือนเดิมนะเราก็ทำไปเหมือนเดิม เราจะดูตรง x ล่าสุดเป็นหลักนะคะอย่าง พอได้เนี่ย 4x แล้วใช่ไหมแถวต่อไปเนี่ยก็ขยับมาอีกหลักหนึ่งก็ขยับมา ถักหลักนี้นะคะมองเห็นไหม ไม่ค่อยชัดเนาะ มันเล็กมากต้องขยายไง เนี่ย ตรงนี้คือ x ที่เราลงเส้นหน้าไว้ใช่ไหมพอแถวต่อไปนะคะ x ก็ขยับมาอีกหลักหนึ่งก็คือเราจะเริ่มลง x ตรงนี้ พอแถวต่อไปก็เริ่มลง x ตรงนี้ขยับมาเรื่อยๆทีละหลักทีละหลักค่ะ พอได้ ตรงที่เพิ่ม v เสร็จแล้วคราวนี้ก็ถัก เกี่ยวเส้นหลังไปเหมือนเดิมค่ะ เกี่ยวเส้นหลังมาเรื่อยๆ จนมาถึงตรงนี้นะคะมาถึงตรงนี้ x v คู่นี้ใช่ไหม v คู่นี้เราก็เริ่มลง x ตั้งแต่หลักนี้เลยเป็น x x แล้วก็ v เนี่ยนะคะ ทำไปเรื่อยๆแล้วก็เกี่ยวเส้นหลังมาพอมาถึงตรงนี้ก็เริ่ม x ตรงนี้ เริ่ม x เลยจาก v มาหลักหนึ่งลง x x แล้วก็ v อย่างนี้นะคะ